สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูหิมะตกค่ะ วันนี้หิมะตกเยอะมากเลยค่ะ มีนกบินด้วย หิมะตกขาวไปหมดเลยค่ะ เย็นเชียว ในตลาดก็ร้านก็ปิดหมดแล้วนะคะ วันนี้อากาศ-8 องศาค่ะ เสียงก็สั่นๆหน่อยค่ะ เพราะมันหนาวมาก มืออาจจะสั่น ว้าว ขาวไปหมดทุกที่เลยจ้ะ อันนี้จะเป็นที่จอดแท็กซี่ มีลมด้วย สวนสาธารณะที่เคยพามาดู ตอนนี้ก็ปกคลุมไปด้วยหิมะเลยจ้า ที่มีดอกไม้สวยๆ โอ้ยหนาวมากเลยจ้ะ แข็งเลยจ้า ลมสุดยอดเลย หิมะแบบเยอะมากเดินลำบากเลยค่ะ ดูความหนา นิ้วแข็งเลยจ้า อันนั้นจะเป็น รถเกรดหิมะค่ะ รถเกรดหิมะจากถนน ดูค่ะหิมะ ตกค้างอยู่ใน ต้นไม้ สวยไหมคะ ดูความหนาของหิมะ เพิ่งตกได้ไม่กี่วันอย่างเยอะเลย เพิ่งตกแค่วันสองวันเองค่ะ แต่หิมะเยอะมาก มาทียังกับฟ้ารั่ว เดี๋ยวพาไปดู แม่น้ำจ้ะ เราขับรถก็จะลำบากนะคะ เวลาจะออกทีก็ต้องมาปัดหิมะออกจากรถจ้ะ ร้านอาหารก็ จะเปิดแค่ช่วงหน้าร้อนนะคะ หน้าหนาวก็จะปิดค่ะ เพราะว่า ไม่สามารถ มานั่งกินได้จ้ะ จ้ะ ก็จะปิดไปเลย ตามเรือแบบนี้ก็จะปิดเหมือนกันจ้ะ อันนั้นคือเป็นแม่น้ำ เริ่มแข็งแล้วจ้ะ สวยไหมคะ นิ้วคนถ่ายก็แข็งได้เหมือนกันค่ะ ขาวไปหมดจ้ะ มืดหมดเลย วันนี้ก็จะพามาเก็บภาพแค่นี้นะคะ นี่ตกหนักมากเลย กล้องก็จะสั่นๆหน่อยหนาว มือแข็งแล้วจ้ะ อันนี้จะเป็นแม่น้ำจ้ะ ทะเลสาบ จะเป็นแค่ เป็นน้ำแค่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยนะตรงกลางๆที่เป็นดำๆมัน เพราะว่าเอาไว้ให้เรือแล่นค่ะ แต่ข้างๆนี้ก็จะต่อไปก็จะแข็งหมดเลยจ้ะ สะพานตัวนี้ก็เวลาเรือใหญ่มาก็จะสามารถเปิดขึ้นได้ค่ะ เรือใหญ่ก็จะวิ่งผ่านไป ตรงนี้จะเป็น ที่จอดเรือตอนหน้าร้อนค่ะ พอหน้าหนาวเขาก็จะเอาเรือขึ้นไปไว้บนบกนะ สวยค่ะ แต่ว่า สวยพิฆาต หนาวมาก กลางคืนตรงนี้ที่เกาะกลางก็ จะเปิดไฟอะค่ะ สวยมาก ดำๆนะก็คือเป็นนกบินอยู่จ้ะ ตกหนักมากเลย โอ้ยลมดีมากเลยลมสุดยอด คนที่นี่ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ หนาวแบบนี้ ลมแบบสุดยอด ขาวไปหมดดูสิคะ ตัวนี้ก็เป็น ที่ที่ พามาเดินตลาดรอบก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ ปกคลุมไปด้วยหิมะทั้งหมดเลยจ้ะ มือก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ <laughs> หนาว หนาวมากเลยจ้ะพี่จ๋า หน้าแดงหมดแล้ว เย้ ดูค่ะ ตอนนี้ น้ำ ในทะเลสาบก็เริ่มแข็งแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่ใต้สะพาน หลบลม เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ ไม่กล้าไปใกล้ๆ กลัวลื่นตก นี่เป็นเรือ เรือนี้เป็นร้านอาหารนะคะ หน้าหนาวก็จะเปิดตรงนี้ก็จะเปิดเป็นร้านอาหาร เป็นบาร์ค่ะ นั่งดื่ม พบปะสังสรรค์ ฝั่งนู้นก็มี เรือ นี่ค่ะเป็นเรือใหญ่มาจอดอยู่ เป็นเรือมาจอดอยู่จ้า หิมะเยอะๆก็ยังมีคนปั่นจักรยานอยู่นะคะ สู้มากเลย นกก็เยอะจ้ะ ก็เกตหิมะจ้า เกตหิมะ กองหิมะก็จะสูงแล้วจ้ะ ในวันที่หิมะตก หนาวมาก มากค่อยก็ ต้นคริสต์มาสค่อย ผู้บ่าวคือสิเหงาและหนาวเนาะ สู นั่งอยู่ผู้เดียวแหม ร้านขายขนมปังเปิด คริสต์มาส เย็นเชียว มือแข็งแล้วจ้า จ้ะ Oh, this mountain. โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศ หิมะตกนะคะ วันนี้ตกหนักมากลมก็แรง หนาวมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ หนาวมากเลยค่ะ แก้มแดงหมดแล้ว